สวัสดีตอนบ่ายนะครับ พี่น้องครับตอนนี้ก็ ผมมาอยู่ที่วัด ศรีดอนแก้วนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แม่ใจนะครับ หลวงตาท่านบอกว่าจะมาจำวัด ที่ในตัวอำเภอก็ระยะทางก็ไกลนิดนึง แต่ท่านประสงค์ไว้อย่างนั้นนะครับ เราก็ยังเดาใจท่านไม่ได้ ท่านสั่งไว้ก็เลยมาขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าอาวาสท่านนะครับ
ต้องปูเข้าวิหารเลยเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับจะปูก็ได้ไม่ปูก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ หลวงตาท่านไม่อันนั้นครับ อันนี้คือ ประชาชนญาติธรรมที่รู้ข่าวแค่ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ไม่ถึง10 นาทีที่คล้อยหลังไปนะครับ กลับมาอีกทีนี่เอาญาติธรรม มาระดมกันหมดแล้วเห็นไหม เก็บกวาดทุกซอกทุกมุม เนี่ยช่วยกันเก็บทำความสะอาดลานวัดนะครับทุกที่ โอ้ไกลๆก็ยังเห็นเลยอยู่ไกลๆนั่นนะ อยู่ริมทางโน้น เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้บรรยากาศก่อนที่หลวงตาจะมาถึงนะครับ ถามไทยตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ โน่นนะครับนี่ทำความสะอาดอยู่โน่นนะครับ ครับนี่กำลังหลั่งไหลมานะครับ พี่น้อง ญาติธรรมที่รู้ข่าวนะครับ ช่วยกันเก็บกวาดคนเฒ่าคนแก่ โอ้ นี่สายขาวนี่มาอีกแล้วท่านหนึ่งช่อง 8ช่อง 8ช่อง 8มาแล้ว
ตลอดแนวเลย
ฮะ
ตลอดแนวตั้งแต่ถนนเข้ามานั่งกันเลย
<laughs>
เดี๋ยวปล่อยเขาเตรียมโต๊ะตั้งโรงทานก่อน
ครับ อันนี้ก็โรงทานนะครับ มีรถ สีเหลืองมาช่วย บรรทุกสิ่งของน้ำปานะขนมนมเนยสวัสดีครับ
ตอนนี้ท่านอยู่ตรงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ10ประมาณ4 กิโลกว่าๆก็ถึงแล้วลูก
ตอนนี้อยู่ตรงไหนของแม่ใจ
แม่หลวงตาเหรอฮะก็ย้อนหลังไปทาง อำเภอเนี่ย อำเภอพาน
ท่านจะพักที่นี่ใช่ไหม
ท่านจะพักที่นี่ ครับ
แต่หนูไปก่อนที่นู่นก็ได้ไปตรงนู้นก็ได้
ครับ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  นี่ญาติธรรมมาถามไถ่นะครับ นี่ดูนะครับ พี่น้องดูชุลมุนกันนะช่วยกันโอ้โห นะครับ เป็นความศรัทธาที่ พี่น้อง ในชุมชนนี้นะครับดีใจนะรู้ข่าวนี้ก็อยากให้มาครับ อยากให้ท่านมาเป็นบุญนะครับ แต่ละคนตื่นเต้นนะครับขนลุกบอกโอ้โหขนลุกสู้ เมื่อวานที่วัดป่าเก๋าก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยทยอยมาเรื่อยๆครับพี่น้องครับให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ดูหลวงตาพ่อผมมาที่นี่อยู่ นี่เห็นไหมอยู่ข้างนอกหน้าบริเวณวัด นะครับ เดี๋ยวจะดูบรรยากาศริมนอกที่ว่าจะเป็นยังไงเมื่อกี้ถนนว่างเปล่าญาติธรรมไปรออยู่สายนอก เลี่ยงเมืองนึกว่าท่านจะผ่านไปทางพะเยา นะครับมาอีกแล้วเห็นไหมดูข่าววิ่งกันมากันเต็มเลย จ้ามาพักเนี่ยแม่ เนี่ยก็มา จากเมื่อกี้เงียบๆนะครับพี่น้องนะครับดูนะครับเริ่มคึกคักตอนนี้ คึกคักได้สายบุญนะครับคึกคักได้สายบุญ
จอดนอก
เชิญไปแล้วครับ นี่ให้ดู มานะครับชุลมุนกันอยู่นะครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องครับตื่นเต้นให้ดู อันนี้คือวัดนะครับ วัดศรีดอนแก้ว ครับวัดศรีดอนแก้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ข้างในกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ หลวงตาท่านจะพัก จำวัดที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็จะออก ธุดงค์ปกติซ้ายมือนะครับก็คือถนนเส้นนี้เลยนะครับออกจากวัดไปก็เลี้ยวซ้ายเลย เลี้ยวซ้ายก็ไปตัดถนน ที่เลี่ยงเมืองถนนเส้นใหม่เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะไปทางเส้นทางพะเยาแต่พรุ่งนี้คาดว่าคงไม่ถึงพะเยาแต่จะถึงอำเภอไหนผมไม่แน่ใจเพราะว่า วันนี้ท่านก็ตั้งแผนไว้แล้วนะครับว่าวันนี้จะมาจำวัดที่ในเมือง นะครับก็เลยมา หาให้ท่านไว้3วัด วัดแรกก็พื้นที่นะครับที่จะรองรับญาติธรรมนี่ จะค่อนข้างจะแคบวัด2ก็ไม่มีที่จอดรถนะครับมี สิ่งปลูกสร้างเยอะ ก็เลย ดูวัดที่อำนวยความสะดวกเงี้ยเป็นลานวัดอย่างเงี้ยครับกว้างๆญาติธรรมเวลามาเนี่ยก็จะได้มีพื้นที่ให้ได้ ฟังได้ร่วมนะครับในกิจกรรมทางพุทธศาสนานะครับ ที่ท่านครูบาอาจารย์ท่านทำอย่างเช่นทำวัดเย็น ไหว้พระนั่งสมาธิจะมีพื้นที่หน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็นมัสการพระอาจารย์ท่านไว้ ก็เลยว่า ต่อจากนี้ไป ท่านก็จะดีใจมากๆและขอฝากนิมนต์ด้วยนะครับ ฝากนิมนต์ด้วยอันนี้
ขอบคุณมากเลยนี่พี่สุริยาก็เป็นหลานหลวงปู่แล้วก็
นี่ จ้า จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้างั้นนะน้ำคุณหลินเดี๋ยวน้ำเราตั้งตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้รถมาลงก่อนสักสองคันรถ
เขาเอามาลงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวให้เขาลงน้ำแข็งลงน้ำแข็งรอ
น้ำแข็งก็เดี๋ยวลงแข็งคอยคุณหลินเรื่องโต๊ะคุณหลินจัดการนะโต๊ะลงทานอ่ะแต่ของหลวงปู่ขอ12ตัว เพราะถ้าเกิดว่าโต๊ะ
มีตั้งเรื่องลงทานของหลวงปู่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปรับตรงนู้นเลย
แล้วกาพี่นีไปไหน
ขับรถเป็นป่ะ
ขับรถเป็นค่ะ
ส่งมาได้ป่ะ
พี่นี
รถ
เออพี่นี
ความ ดีใจนะครับคือช่วยกันคนละไม้คนละมือเนี่ยบุญนะครับบุญจริง บุญจริงๆนะครับเป็นบุญนะทุกคนเป็นบุญนี่จิตใจเป็นบุญเป็นกุศลหมดเลย นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับตัวนี้ เดี๋ยว แล้วไปดูความสวยงามของโบสถ์วิหารเราดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับแต่ละที่เราจะสังเกตเห็นพญานาคนะครับตรงซุ้มประตู ที่ทางภาคเหนือนะครับ อันนี้ เป็นทำด้วย กระเบื้องนะครับกระเบื้องเคลือบนะครับกระเบื้องเคลือบก็สวยงาม เกศพญานาคนะครับ วิหารปู ผ้าปูเสื่อเรียบร้อยช่วยกันคนละไม้คนละมือ นะครับ ลองนะหลวงตาให้มาที่นี่ บริเวณลานนี้ค่ำคืนนี้นะครับก็คงจะเต็มด้วย ญาติธรรมผู้คนจากชุมชนหมู่บ้านแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงที่จะมานะครับ นี่นะครับช่วยกันตกแต่งทำความสะอาด โต๊ะวิหารคุณบูชา พระประธานท่านนะครับดูนะครับพี่น้อง สาธุบุญนะครับก็ผมก็ พูดไปดูไปบรรยายไปก็ขนลุกไปตามกันไปด้วยเพราะเห็นความตื่นเต้นของพี่น้อง ในชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านนี้นะครับ ผมมากราบท่านรอบหนึ่งแล้วนะครับพระประธานในโบสถ์นะครับก็ขอพี่น้องได้น้อมบุญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวดู อันนี้เป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับเป็นภาพเขียนนะครับเป็นภาพเขียนสวยงามละเอียดอ่อน ละเอียดอ่อนมากนะครับเดี๋ยวให้เราดูทีละนิดนะ ดูนะครับ สวยไหมครับ สวยงามจริงๆสวยงามมาก ภาพเขียนสวยงามครับสวยงาม ฝีมือช่างนี่โอ้ นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็ยังเป็น ภาพเขียนของ พระเวสสันดรชาดกอยู่นะครับ ให้ดูนะครับ ก็เหมือนคล้ายคลึงกันนะครับกับหลายๆวัดค่อนข้างจะคล้ายคลึงกันนะครับ ก็จะมีแตกต่างตรงที่ประดิษฐ์ประดอยประดับประดาเรื่องเสา ส่วนเสา อันนี้ฝ้าเพดานก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากนะครับ เป็นพื้นไม้นะครับถ้าผมเดาไม่ผิดทางภาคเหนือก็จะ เป็นไม้สักทองนะครับเป็นไม้สักทอง นี่ก็สวยงามครับท่านผู้ชม ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องของพระเวสสันดรชาดกอยู่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ ถ้ามีการ ลงคลิปหรือว่าไลฟ์สดช่องอื่นๆก็ดูคอยดูนะครับ ข้างบนเนี่ยด้านหน้าของผมเนี่ยจะเต็มไปด้วย ญาติธรรมพี่น้องประชาชนมา ร่วมนะครับ ที่ผู้ซึ่งศรัทธาในหลวงตานะครับ มาร่วม กิจกรรมทางพุทธศาสนาสำหรับค่ำคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้เช้าทำบุญตักบาตร กับหลวงตาด้วยนะครับ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ เยอะๆนะครับ มีข่าวคราวอะไรอาจจะน้อยมากหน้ามากบ้างอาจจะสวยงามบ้างไม่สวยงามบ้างก็ให้รับชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ